ค่ะก็เหมือน Open Approach ใช่ไหมคะ ตามชื่อก็คือเป็นวิธีการแบบเปิด ซึ่งในการเปิดในที่นี้คือเราก็ต้องเปิดประสบการณ์ให้กับนักเรียนเนี่ยได้ลองอะไรใหม่ๆ จากเดิมที่นักเรียนเนี่ยเคยทำโจทย์แค่ในห้องเรียนนะ เราก็นำยกสถานการณ์ที่นักเรียนเจอในชีวิตจริง เช่นของหนูเนี่ยก็เป็นใบเสร็จใช่ไหมคะ ก็เอามาให้นักเรียนทำในคาบ เพราะนักเรียนก็จะได้เห็นสิ่งที่อยู่ในความเป็นจริงมากขึ้น แล้วก็เชื่อมโยงกับเนื้อหาที่เราได้เรียนกันในแต่ละคาบค่ะ
ค่ะก็สำหรับการสอนแบบ Open Approach หรือวิธีการแบบเปิดนะคะ ก็จะมีวิธีการสอนแบบ สี่ขั้น ก็ในแต่ละขั้นก็จะมี หลักการที่ดีหลายๆแบบตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามก็อยากจะให้ทุกท่านได้ลองสังเกตดูนะคะ แต่ว่าวิดีโอนี้เป็นการสาธิตของนักศึกษาซึ่ง อาจจะยังเป็นช่วงของการเรียนรู้ ให้ได้ศึกษากันนะคะ ยังไม่ใช่การสอนที่ดีที่สุดนะคะ
ขั้นที่หนึ่งนี่ขั้นตอนก็ต้องเริ่มด้วยขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งมีชื่อขั้นว่า
โจทย์กำหนดอะไรมาให้และให้หาอะไร
โอเค ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องอ่านโจทย์อย่างละเอียดก่อนแล้วก็เราก็ต้องแยกให้ได้ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้แล้วก็โจทย์ให้หาอะไร ต่อไปขั้นที่สองมีชื่อขั้นว่า
กำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ถาม
แล้วขั้นสุดท้ายมีชื่อขั้นว่า
ตรวจสอบคำตอบ
ตรวจสอบคำตอบตรวจสอบคำตอบเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะใช้ทั้งห้าขั้นตอนนี้เนี่ยในการแก้โจทย์ปัญหากันแต่ก่อนที่เราจะมาแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มออกเป็นสามกลุ่มค่ะกิจกรรมที่มีชื่อว่า
บอกหน่อยได้ไหม
มาเป็นเพลงเลยวันนี้เนี่ยคุณครูก็ในการทำกิจกรรมนี้เนี่ยคุณครูก็มีสถานการณ์มาให้แต่ก่อนที่จะเริ่มไปเริ่มสถานการณ์เนี่ยคุณครูขอถามก่อนว่าก่อนเปิดเทอมเนี่ยนักเรียนได้ไปซื้อของเตรียมตัวเข้าโรงเรียนกันยังไงบ้าง ให้ยกมือนะต้องยกมือนะเวลาตอบ
ไปร้านเครื่องเขียน
ไปร้านเครื่องเขียนไปไหนอีกมีใครไปไหนอีก
ไปห้างค่ะ
ไปห้างไปไหนอีก
ไปทำสปา
โอ้ไม่ทำสปา ไปทำสปามีใครไปไหนอีกไหมมีใครไปไหนอีกไหม ไป ไปไหนนะไปเอานวดเลยเหรอ มหนึ่งมหนึ่งอีกแล้วมหนึ่ง
นวดตัวให้สบาย
อ๋อ ตะกี้ที่เพื่อนตอบมาเนี่ยย่าตอบมาว่าไปไหนนะ ไปร้านเครื่องเขียนแล้วทิกกี้ล่ะทิกกี้ตอบว่าอะไรบ้างนะ ไปห้างอามีนาตอบว่าไป สปา ธนัทตอบว่าไปเอาว่า อ่าทีนี้ครูคุณครูขอยกกรณีของซีกินขึ้นมาซีกินไปห้างเนี่ยเวลาซีกินไปห้างนักเรียนคิดว่าตอนกลับจากห้างเนี่ยซีกินจะได้รับอะไรมาบ้างคะ
ของ
ของอะไรอีกอะไรอีก ของอย่างเดียวไหม
ได้เงินทอน
ได้เงินทอนได้อะไรอีก ใบเสร็จ บินอะไรอีกมีไหม
ได้ของมาด้วยค่ะของที่ซื้อ
โอเคของที่ซื้อ
ได้เหงื่อ
ได้เหงื่อโอเค อ่าสิ่งหนึ่งที่เราได้ตอนที่เราเดินเดินห้างเสร็จแล้วเนี่ยก็คือใบเสร็จถูกไหมสถานการณ์วันนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับใบเสร็จเหมือนกันแต่ว่าเป็นสถานการณ์ของพอใจ พอใจเนี่ย ไปซื้อของไปซื้อของเหมือนซีกินเลย อ่าพอใจได้รับใบเสร็จเหมือนกันแต่ว่าพอใจเนี่ยไม่ระวัง เดินเดินไปเดินไปเดินมาเนี่ยพอใจเนี่ยเผลอทำน้ำหกลงใบเสร็จแล้วยังคิดว่าพอน้ำหกลงบนใบเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น
เปียก
ใบเสร็จเปียกถูกไหมพอใบเสร็จเปียกแล้วเป็นไงต่อ มองไม่เห็นตัวอักษรใช่แล้วก็มองไม่เห็นตัวอักษรเนี่ยมองไม่เห็นตรงราคาพอดีเลย แต่ว่าพอใจเนี่ยต้องการทราบราคาของนมสดเพื่อไปเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายของพอใจอ่าหน้าตาใบเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวทุกกลุ่มจะได้รับนะแต่ว่าจะอยู่ในใบกิจกรรม คุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยช่วยหาราคาช่วยพอใจเนี่ยหาราคาของนมสดหนึ่งกล่องนักเรียนช่วยพอใจหาหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลยนักเรียนห้องนี้
แน่นอนค่ะ
ใช้ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาทั้งห้าขั้นตอนเนี่ยมาช่วยพอใจหาราคาของนมสดหนึ่งกล่อง มาดูกันซิว่านักเรียนจะช่วยพอใจหาราคาของนมสดหนึ่งกล่องได้หรือเปล่าเดี๋ยวให้นักเรียนส่งตัวแทนกลุ่มเนี่ยมารับใบงานที่คุณครูนะคะ
เนี่ยสองกล่อง
สอง x
สอง x
บวกสิบสามเท่ากับสี่สิบเอ็ด
ไม่ใช่หกสิบสาม สิบสามราคาขนมปัง
ก็สอง x บวกสิบสามเป็นสี่สิบเอ็ด สมการ
นี่นะมันดูมันดู
อันนี้ก็บอกแก้สมการเพื่อหาคำตอบได้บอก
กลุ่มหมูกลุ่มหมูมีชื่อกลุ่มว่าอะไรนะ
ครับ คือผมว่าเทพเจ้าเทพอะไรเทพเจ้าเทโย
เทพเจ้า
โอ้เอาใจคุณครู
ไม่อ่านว่าเทพเจ้าทะเยง
เอากลุ่มหมูกลุ่มหมูทำในแต่ละขั้นยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือในขั้นที่หนึ่งโจทย์ถามว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้และให้หาอะไรก็คือ
อืม
จากสถานการณ์จะได้ว่า ก็คือพอใจนั้นไปซื้อร้านซื้อของที่ร้านค้าที่ว่าร้านน้องมาร์คแล้วก็ไปซื้อวันที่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 สองสิงหาสองห้าหกสามเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีก็แล้วก็
อืม แล้วก็ยังไงอีก
ก็คือซื้อนมสดไปสองกล่อง
ซื้อนมสองกอง
แต่ยังไม่รู้แต่ยังไม่รู้ราคาแล้วก็ซื้อขนมปังหนึ่งชิ้น ชิ้นละสิบสามบาทแล้วก็จ่ายเงินไปสี่สิบเอ็ดบาทแล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามก็คือนมสดหนึ่งกล่องราคาเท่าไหร่
อ่ามีเพื่อนๆกลุ่มอื่นที่ได้นอกเหนือจากกลุ่มเทพเจ้าแทโยไหม
ทะเยง
ทะแยงอ๋อเทพเจ้าทะแยงใคร มีมีมีกลุ่มอื่นที่ได้นอกเหนือจากนี้ไหม
ไม่มีค่ะ ได้เหมือนเขาค่ะ
ไม่มี ไม่มีหรอโอเคงั้นเราไปต่อที่ขั้นที่สองนะ
ขั้นที่สองก็คือกำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ถามจากขั้นที่หนึ่งก็คือโจทย์ให้หาว่าราคาหนึ่งนมหนึ่งกล่องนั้นราคาเท่าไหร่เราจึงกำหนดว่าให้นมหนึ่งกล่องแทนราคาอ๋อให้
อืมกำหนดว่า
x แทนราคานมหนึ่งกล่อง
อ่าถ้าครูจะเขียน x ขึ้นก่อนครูต้องเขียนว่าไงคะ
x
x ถ้าครูเขียนเขียนของกลุ่มหมู
เท่ากับ แทน x แทน
x แทน
ราคา ของนมสดหนึ่งกล่อง
อ่ามีกลุ่มอื่นแทนแทนตัวด้วยตัวแปรอื่นไหมคะ
ตัวพีค่ะ
อ่ากลุ่มของเกตแทนด้วยตัว p
ค่ะพอใจ
มีตัว p มีตัวแปรอะไรอีก
เอ
มีตัว a อ่านี่คือขั้นที่สองอ่าขั้นที่สาม
A ขั้นที่สามก็คือเขียนสมการโดยพิจารณาเงื่อนไขที่แสดงการเท่ากัน
อ่า
ก็คือจากใบเสร็จใช่ไหมครับก็คือพอใจเนี่ยซื้อนมสดไปสองกล่องแต่ว่าเรายังไม่ทราบว่านมสดหนึ่งกล่องนั้นราคาเท่าไหร่และจากขั้นที่สองที่กำหนดว่านมสดหนึ่งกล่องให้ให้แทนราคา x บาทไปก่อนก็จะได้ว่า สอง x
สอง x
บวกด้วย สิบสาม สิบสามนี่มาจากราคาขนมปังครับ แล้วก็เท่ากับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดก็คือราคาเงินที่พอใจจ่ายไป
อ่าแต่ละกลุ่มได้สมการเหมือนกลุ่มเทพเจ้าทะแยงไหม เหมือนอ่ามาทวนอีกทีตะกี้ ตะกี้หมูตอบว่า สอง x คือราคาของอะไรนะคะ
สอง
ราคาของ
ของนมสดสองกล่องครับ
นมสดสองกอง
สองกล่อง
แล้วสิบสามล่ะ สามตัวเลขสิบสามแทนอะไรเอ่ย
ราคาของขนมปังครับ
ขนมปังแล้วสี่สิบเอ็ดล่ะสี่สิบเอ็ด
ก็คือเงินที่พอพอใจจ่ายไปครับ
บวกกับสิบสามเนี่ยเป็นอะไรเอ่ย สอง x กับบวกกับสิบสาม
ก็คือ ราคาของทั้งหมด
ราคาของทั้งหมด อ่าเพื่อนๆช่วยกันดูหน่อยเร็วว่า ราคาของทั้งหมดกับเงินที่พอใจจ่ายเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่า
สิ่งเดียวกัน
เป็นสิ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นที่กลุ่มเทพเจ้าไทยแดงเนี่ยใส่เครื่องหมายเท่ากับถูกแล้วยังคะ ถูกแล้ว โอเค ถ้างั้นเราไปต่อกัน เสร็จหรือยังขั้นที่สามเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้ว ต่อไปไปดูกันที่ขั้นที่สี่ขั้นที่สี่
ขั้นที่สี่ก็คือแก้สมการเพื่อหาคำตอบครับ
อ่า แก้สมการทำยังไงบ้าง
ก็คือจาก สอง เอ็กซ์ บวก สิบสาม เท่ากับ สี่สิบเอ็ด นะครับ เราก็ลบด้วย สิบสาม ทั้งสมการครับ
อ่ะลบยังไงแบบนี้ไหม
ก็คือ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ สิบสาม
อ่าลบสิบสาม
สามเท่ากับ สี่สิบเอ็ด
เท่ากับสี่สิบเอ็ด
ลบ สิบสาม ครับ
ลบสิบสามแล้วไงอีก
แล้วก็สิบสามตัด สิบสาม ได้ศูนย์ครับ
อ่าบวกลบกันตรงนี้หมดใช่ไหมได้เป็นศูนย์ตรงนี้เหลือฝั่งนี้เหลือเป็นเท่าไหร่คะ
ครับ เหลือสอง เอ็กซ์ ครับ
เหลือเป็นสอง x
แล้วก็ สี่สิบเอ็ด ลบ สิบสาม เหลือ ยี่สิบแปด ครับ
ยี่สิบแปด
จากนั้นเราเอา สอง หารทั้งสมการครับ
อ่าได้ว่า
ได้เป็น สอง เอ็กซ์ ส่วน ส่วนสอง
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
สอง เอ็กซ์ ส่วนสอง หารสอง
อ่าสอง x
เท่ากับยี่สิบแปด
เท่ากับ
หารสอง
ยี่สิบแปดหารสอง
อ่า แล้วก็ สอง ตัดกับสองครับ จึงจึงครับ เหลือแค่ x
เหลือแค่
แล้วก็ยี่สิบแปด
x
ตัดกับสอง เหลือ สิบสี่ ครับ
เหลือสิบสี
ก็จะได้ว่า
่
x มีค่าเท่ากับ สิบสี่
อ่ามาดูอีกทีหนึ่งว่าที่หมูที่กลุ่มเทพเจ้าไทยเองทำไปเนี่ยถูกหรือเปล่าขั้นแรกเพื่อนทำเองนะคะ เพื่อนเอาสมการจากขั้นที่อะไรมา
ขั้นที่สาม
จากขั้นที่สามเพื่อนเอาสมการจากขั้นนี้มา แล้วขั้นต่อไปเพื่อนทำยังไงต่อ เอา เอาอะไรมาลบ
สาม
เอาสิบสามไปลบออกทั้งสองข้าง ต่อไปทำยังไงต่อเพื่อนทำยังไงต่อ
เอาสองมาหาร
เอาสองมาหารเอาสองตัวนี้มาหารถูกไหม แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย เพื่อนได้ว่า x มีราคาเท่ากับเท่าไหร่คะ
สิบสี่
สิบสี่อ่าแล้วขั้นที่สี่เสร็จแล้ว ต่อไปขั้นที่ห้าขั้นที่ห้าทำยังไงเอ่ย
ขั้นสุดท้ายก็คือขั้น ตรวจสอบคำตอบ เราลองเอาค่า x ที่ได้ไปแทนในสมการในขั้นที่ สามดูว่ามันตรงถูกไหมครับ
อ่า เอาไปแทนยังไง เอาไปแทนยังไง
แทนก็คือแทนค่าจากเมื่อจากเมื่อก่อนเราเขียนว่า สอง เอ็กซ์ ตอนนี้เราเขียนเป็น สอง สองคูณสิบสี่ ครับ
อ่าสองคูณสิบสี่ สิบสี่ตัวนี้คืออะไรนะคะ สิบสี่ตัวนี้
ก็คือ ราราคานมสดที่เราคาดการณ์ว่าน่าจะราคา สิบสี่ บาทครับ
อ่า ราคาของนมสดถูกไหมนมสดกี่กล่อง
หนึ่งกล่องครับ
หนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง
แล้วก็ทำไงต่อทำไงต่อ
แล้วก็ บวก สิบสามครับ
บวกสิบสาม
เราดูว่ามันเท่าก สี่สิบเอ็ดไหมครับ
เท่าไหมเท่าไหม
แล้วก็ยี่สิบแปดคูณสองยี่สิบแปด ได้
อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยให้เพื่อนๆช่วยเอาเอาสองเอาตอนอันดับแรกเราสองไปคูณสิบสี่ก่อนได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ต่อพร้อมกัน
สี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดต่อไปเอาทำไงต่อ อ่าในลองบวกลบเลขซิได้เท่าไหร่ยี่สิบแปดบวกสิบสามสี่สิบเอ็ดโอเค เก่งมาก บ้างคะ
ราคาขนมปัง
ราคาของขนมปัง อะไรอีกอะไรอีก ราคาขนมปังหนึ่งชิ้น
ราคารวม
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 ซื้อนมสดสองกล่อง
ซื้อนมสดสองกอง มีอีกไหมมีอีกไหม
ชื่อร้านน้องมา
ไปซื้อที่ร้านไหนนะ
น้องมา
เอาพอแล้วเนาะพอแล้วเนาะต่อไปโจทย์ได้หาอะไรโจทย์ได้หาอะไร
ราคานมสดหนึ่งกล่องครับ
ราคาของนมสดหนึ่งกล่อง ต่อไปขั้นที่สองขั้นที่สองขั้นที่สองมีชื่อขั้นว่าอะไรนะคะขั้นที่สอง
กำหนดตัวแปร
กำหนดตัวแปร กำหนดตัวแปรที่นักเรียนกำหนดมาเนี่ยมีตัวแปรอะไรบ้าง
X P แล้วก็ A ค่ะ
อ่านักเรียนกำหนด X P แล้วก็ A นักเรียนกำหนดว่ายังไงนะคะ
ให้
แทนราคา
นมสดหนึ่งกล่อง
อ่าแทนราคาของนมสดกี่กล่อง
หนึ่งกล่อง
ต่อไปไปต่อกันที่ขั้นที่สามขั้นที่สามมีชื่อขั้นว่าอะไรเอ่ย
เขียนสมการโดย
ไอทีทีพร้อมๆกันหนึ่งสองสาม
เขียนสมการโดยพิจารณาเงื่อนไขที่ต้องการ
อ่า นักเรียนได้ว่าสมการมีได้ว่าอะไรบ้าง สมการของนักเรียน
สอง x บวกสิบสามเท่ากับสี่สิบเอ็ด
เท่ากับสี่สิบเอ็ดต่อไปขั้นที่สี่ล่ะขั้นที่สี่
แก้สมการ
แก้สมการเพื่อหาคำตอบถูกไหม แล้วคำตอบที่นักเรียนได้เนี่ยได้ค่า x เท่ากับเท่าไหร่คะ
ยี่
อีกทีอีกทีค่า x เท่ากับเท่าไหร่นะ
สิบสี่
สิบสี่ แล้ว x คืออะไรนะคะตะกี้
ราคานมสดหนึ่งกล่อง
ราคานมสดกี่กล่องนะ
หนึ่งกล่อง
ต่อไปขั้นสุดท้ายแล้วขั้นสุดท้ายแขั้นที่ห้าขั้นที่ห้ามีชื่อขั้นว่าอะไรนะ
ตรวจสอบคำตอบ
ตรวจสอบคำตอบนักเรียนตรวจสอบคำตอบยังไงนะคะตะกี้
เอาสิบสี่ไปแทนเอง
ไหนไหนเอาสิบสี่ สิบสี่คือค่าอะไรนะสิบสี่
ราคานมสดหนึ่งกล่อง
เอาไปแทนในไหนเอาสิบสี่ไปแทนในไหน อ่าเอาไปแทนในสมการขั้นที่สามนักเรียนจะแทนได้ว่ายังไงเอ่ย
สองคูณสิบสี่บวกสิบสามเท่ากับ ยี่สิบแปดบวกสิบสาม
โอเค แล้วยี่สิบแปดบวกสิบสามเท่ากับเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ด
คำตอบที่นักเรียนได้มาสิบสี่เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือยัง
ถูกต้องแล้ว
งั้นเรามาสรุปกันอีกทีนึงว่านมสดที่เราหาได้ตะกี้เนี่ยราคากี่บาทนะคะ
สี่บาท
ราคากี่บาทนะ
สี่บาท
สี่บาทแล้วพอใจซื้ออะไรไปบ้าง
ซื้อขนมปัง
ซื้อขนมปังซื้ออะไรอีก ซื้อนมสองกล่องซื้ออะไรอีก เอาหมดแล้ว เกิดมา
ที่ดูกับ
อ่ะตะกี้พอใจซื้อนมสดไปกี่กล่อง
สองกล่อง
นมสดไปสองกล่องแสดงว่าตะกี้เราหาได้หนึ่งกล่องราคากี่บาทนะ สิบสี่บาทแสดงว่านมสดสองกล่องต้องราคากี่บาท
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดบาทแล้วพอใจซื้อขนมปังไปกี่ชิ้น
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นถูกไหม พอใจซื้อขนมปังไปหนึ่งชิ้นราคาเท่าไหร่เอ่ย
สิบสามบาท
สิบสามบาทแล้วพอใจซื้อของทั้งหมดไปราคาเท่าไหร่คะ
สี่สิบเอ็ดบาท
สี่สิบเอ็ดบาทอ่าวันนี้นักเรียนเนี่ยปรบมือให้ตัวเองก่อนเลย อ่าวันนี้เนี่ยนักเรียนได้เก่งมากเลยที่นักเรียนเนี่ยช่วยพอใจหาราคาของนมสดหนึ่งกล่องได้แสดงว่าวันนี้พอใจสบายใจแล้วถูกไหมมีราคาของนมสดหนึ่งกล่องเนี่ยไปเขียนในบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วเก่งมากเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยคุณครูจะมีสถานการณ์อะไรมาให้นักเรียนทำเนี่ย มารอติดตามกันดูนะสำหรับภาพนี้คุณครูขอบคุณนักเรียนมากเลยที่ตั้งใจเรียนค่ะคุณครูขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ